อันนี้ก็รถขนทรายนะคะขนทรายหมดมื้อนะคะเพราะถนนมันยาวเนาะค่ะเนาะ ทางหลังก็เป็นอันทุ่งนานะคะเดินทุ่งนาอันเพื่อนบ้าน ทรายหรือดินอันนี้ก็ เทละ รถเทดินเนาะค่ะเนาะเทดินเททรายก็ว่ากันไปว่างั้นนะปะ เทดินเขาเลยว่านี่ โอ้หมาอยู่นี่เป็นสิบค่ะอันหมาน้อยอันเพื่อนบ้าน